สวัสดีครับมาดู เอ็ม สิบหก ครับเจอกับเลียงผานะครับ เอ็ม สิบหก ในกางเกงแดงครับเดินบุกก่อนเลยครับ เอ็ม สิบหก บ้านแรมบ้าครับ เจอกับทางเลียงผาดาวเด่นมวยไทยกางเกงน้ำเงินครับตอนนี้ เอ็ม สิบหก เดินใส่ก่อนแหละ เดินเบียดติดติดเดินเบียดชิดๆครับเรทเนี่ยจริงๆอยู่น้ำเงินต่อ ห้าสาม ด้วยนะครับในช่วงต้นๆแต่ตอนนี้ที่เราดูกันคือยกที่สามครับนี่คือยกที่สามน้ำเงินต่อประมาณ ห้าสี่ นะราคาเหมือนจะ กำลังจะเสมอแดงนะครับเนี่ยแดงเดินใส่ครับโอ้โหน้ำเงินมีศอกซ้ายหมัดขวาไปเตะซ้ายไปครับ เอ็ม สิบหก เลียงผาวางซ้ายครับ เอ็ม สิบหก จับคอดึงดึงมาพยายามเกี่ยวพยายามปัดไม่ได้ครับเสมอเงินครับเสมอเงิน เอาละครับน้ำเงินถอยบ้างครับแดงเดินครับดูว่ารูปร่างนี้ไม่ได้เสียเปรียบเลยครับดูความหนาครับโอ้โหมีหมัดขวามาโอ้โห น้ำเงินมีเข่าซ้ายครับดักไว้หมัดหนึ่งสองล่างสลับบนไป เอ็ม สิบหก แต่ว่ายังต่อยไม่โดนยังคำเป้าไม่เจอครับแล้วก็ลูกนี้ไม่ได้มีการคีบคอแต่อย่างใดกรรมการลากคอออกมานะครับลากออกมาอยู่กลางเวทีแดงเดินหมัดขวาโอ้โหหมัดขวายังไม่โดนครับแล้วก็ขยับเข้าไปอีกหมัดขวาครับโอ้โหต่อยยังฉวัดเฉวียงอยู่ครับ ต่อยไม่ค่อยดีครับ ยังไม่โดนนะครับราคาน้ำเงินต่อสามสองครับ น้ำเงินต่อห้าสามครับ เดี๋ยวน้ำเงินห้าสามครับมาครับ น้ำเงินดักออกอาวุธครับคมๆครับอือหือ ขอคนนึงเนี่ยได้ลูกบุกบู๊แล้วครับอีกคนนึงก็เล่นหลักเหลี่ยมชั้นเชิงฝีมือ ถือว่าเบียดครับเบียดใช้ได้ครับนี่คือยกที่สามนะครับ มาครับค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆครับสำหรับทาง เอ็ม สิบหก เดินดีนะเดินดี แต่กำลังเดินเบียดเดินเสียดเข้าไปเรื่อยๆครับ เดินเข้าไปหมัดมายังไม่โดน หมัดมาโอ้โหน้ำเงินหมัดก็ยังไม่โดนเหมือนกันครับแดงนี่ถอยแล้วก็วางขวา วางหมัดขวานะครับคือต่อยไม่โดนน่ะ ต่อยไม่โดนจริงๆ น้ำเงินนี่ไปสไตล์หลังพิงเชือกแล้วตอนนี้ ถอยหลังดักเสียบเข่าครับ น้ำเงินขยับต่อนะครับ ดูครับ แต่ไปวางซ้ายครับ หมัดขวาก็ยังไม่เข้าอีกครับ คือยังคลำเป้าไม่เจอแล้วครับสำหรับทาง เอ็ม สิบหก ครับ สงสัยดอกแก๊ปจะเปียกครับแบบนี้ปืน เอ็ม สิบหก ยังใส่ดอกแก๊ป <laughs> วันปืนยิ่งนกมา เอ็ม สิบหก ยังเดินต่อครับในความดื้อนี่นะครับเข้าไปเรื่อยๆครับตามสไตล์ของเขาครับ ในขณะที่เลียงผานี่หลอกล่อครับล็อกหลอล็อกหลอ เออหลอครับเนี่ยครับแกหลบหมัดได้ด้วยครับแล้วก็เก็บอาวุธอยู่ครับ ยังไม่ได้ต่อแพงนะครับ ยกสามนี่ราคายังสวยๆอยู่เพราะว่าเชื่อเหลือเกินครับยกที่สี่อาจจะกลับมาได้แต่ว่าการต่อยคว่ำไปคว่ำมาของ เอ็ม สิบหก เนี่ยดูจะไม่เป็นปัญหาสำหรับเลียงผาเลยครับ ขยับต่อออกมาที่ สองหนึ่ง ครับน้ำเงินต่อ สองหนึ่ง ดูครับหมุนออกมา หมุนออกมาแล้วก็โยนเข่าซ้ายครับ หมุนอีกแล้วครับ เอ็ม สิบหก นี่ทำอะไรไม่ได้ครับยิ่งจับวงในยิ่งแล้วใหญ่ครับตอนนี้ปลดคงปลดแขนไม่เป็นแล้ว กรรมการพยายามดึงพยายามที่จะ ลากออกมาให้พักก่อนครับ ถีบไปหมัดขวาก็ยังไม่เข้าอีกโอ้โหต่อยไม่ได้เลยครับ เอ็ม สิบหก วันนี้ ราคาไหลต่อครับราคาไหลต่อนะยกที่สี่นะ น้ำเงิน ห้าหนึ่ง ครับ น้ำเงิน ห้าหนึ่ง นะครับน้ำเงิน ห้าหนึ่ง นี่ไงโยนเข่าซ้ายไปครับ ยังบุกยังบูยังสู้กันดีอยู่ครับ ดูจังหวะคีบครับแต่คีบอยู่นะแต่ว่าผมว่า เอ็ม สิบหก นี่ต่อย ไม่เล่นวงในเลยครับ นี่ฮะโดนครับแข้งซ้ายอีกครับเจอหักคอลงมาอีกครับทีนี้โอ้โหเนี่ยคารวะเลยครับ คุกเข่าให้ที่มุมน้ำเงินเลยครับ น้ำเงินสิบหนึ่งครับหมัดซ้ายอีกโอ้โหสะดุ้งไปเลยครับทีนี้ งานงอกแล้วสิครับ เอ็ม สิบหก ครับ ยังไงกันครับเนี่ย ราคาก็ยังไม่ได้แรงนะแต่ว่ามวยผมดูขาดนะ คือต้องมีลูกเซอร์ไพรส์กว่านี้ครับเพราะน้อง เอ็ม สิบหก แก อาวุธน้อยมากครับ ดูครับ ไม่ได้เร่งโอ้วางแข้งขวาสวยนะแต่โดนผลักล้มอีกโอ้ยจบเลยแบบนี้ ยังไงดี จะมีลูกอื่นไม่โดนแข้งซ้ายฟรีๆครับ เอ็ม สิบหก โอ้โหเลียงผาขึ้นมาเทพแท้มือนี่ ยับซ้ายเตะซ้ายครับเลียงผาครับ ต่อแพงแล้วนะครับต่อแพงแล้วครับไม่มีอะไรแล้วครับแบบนี้ต้องมาลุ้นกันแล้วครับว่า เอ็ม สิบหก นั้นจะมีอาวุธอื่นเพิ่มเติมเข้ามาหรือไม่นะครับ เอ็ม สิบหก บ้านแรมบ้าครับหรือว่า เอ็ม สิบหก สจแมนชลบุรีนะครับนักชกจากชลบุรีซ้อมที่ค่ายมวยบ้านแรมบ้าครับตอนนี้อายุสิบห้าปีนะ คือน้องก็พยายามที่จะเบียดมาแล้วในขณะที่เลียงผาก็ เลียงผาเนี่ย เคยอยู่จักรยานมวยไทยนะ นะเป็นนักชกที่ ถือว่าหลักเหลี่ยมชั้นเชิงดีเลยครับแล้วก็เก๋าเกมกว่าแล้วเพราะว่าตอนนี้อายุยี่สิบสี่ปีแล้วครับสำหรับทางเลียงผาเนาะ ส่วนทรงส่วนสูงนี่พอๆกันครับ แบบนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาเลยครับ เลียงผาเก็บกินครับ เก็บกินกล่อมเลยแบบนี้ ก็ฝากแฟนมวยนะครับช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับมวยคู่นี้ขาดนะครับขาดขาดขาด รอคู่ต่อไปเลยครับ
หมดยกสุดท้าย ผลการตัดสินผู้ชนะ น้ำเงิน เลียงผาดาวเด่นมวยไทยเป็นฝ่ายชนะคะแนน